ใจของพวกเราทุกวันนี้วุ่นวายก็เพราะความรักความชางังความกลัวความหลงนี่แหละพอรักแล้วลก,ก็วุ่นวายแล้วรักเขาเขาจะรักเราหรือไม่คิดแล้วรักเขาแล้วเขาจะทิ้งเราหรือไม่เขาทิ้งเราเราก็เสียใจ แต่ถ้าเราไม่รักเขาเขาจะทิ้งเราเราก็ไม่เดือดร้อนทําไมเราไปสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราทําไมไปรักเขาทําไมถ้าจะรักก็ต้องรักแบบเมตตาสิถ้ารักแบบเมตตานี้ไม่เป็นโทษเพราะเราไม่ต้องการอะไรจากเขารักแบบเมตตานี้รักเพื่อให้รักด้วยการให้เห็นเขาทุกข์ก็ให้ความสุขกับเขาอ พอเห็นก็มีความสุขเราก็มีความสุขแต่เราไม่ต้องการอะไรจากเขาต้องรักแบบนี้รักแบบไม่ต้องการอะไรจากเขาถ้ารักแบบต้องการนี่มันจะเสียใจเวลาไม่ได้สิ่งที่เราต้องการจากเขาเรารักเขาเราอยากจะให้เขารักเรากลับนี่พอเขาไม่รักเราเราก็เสียใจแต่ถ้าเรารักแบบเราไม่ต้องการอะไรตอบแทนเราจะไม่เสียใจ เห็นพ่อแม่รักลูกนี้ไม่ก็เสียใจกับลูกลูกจะรักพ่อรักแม่หรือไม่พ่อแม่ก็รักลูกในนี้นรักแบบเมตตารักแบบให้ไม่ได้รักแบบที่จะเอาอะไรเป็นผลตอบแทนอยากจะเห็นผลตอบแทนก็คืออยากจะให้ลูกมีความสุขเท่านั้นเองอยากจะให้ลูกปลอดภัยอยากจะให้ลูกดี ถ้าลูกดีลูกปลอดภัยลูกมีความสุขพ่อแม่ก็มีความสุขนะนี่รักแบบเมตตารักแบบนี้พระพุทธเจ้าสอนให้รักแต่อย่าไปรักแบบต้องการให้ได้สิ่งที่เรารักอย่างนี้จะเสียใจเวลาไม่ได้สิ่งที่เรารักให้รักแบบให้อย่าไปรักแบบเอา ถ้ารักแบบเอาแล้วพอไม่ได้ก็จะเสียใจถ้ารักแบบให้นี้มันไม่เสียใจเพราะมันให้ได้ตลอดเวลาเพราะมันอยู่ที่เราเราเป็นเราเป็นคนให้เราควบคุมการให้ได้แต่เราควบคุมการรับไม่ได้เราให้แล้วเราต้องการได้รับอะไรตอบแทนนี้ถ้าไม่ได้รับตอบแทนเราก็จะเสียใจนี่คือให้ศึกษาให้เห็น สิ่งที่จะมากระทบกับใจเราว่าเขาไม่ได้ให้ความสุขกับเราเสมอหรอกเขาให้ความสุขกับเราเท่าไหร่เขาก็จะให้ความทุกข์กับเราเท่านั้นแหละพอเวลามันหมดไปความสุขนั้นก็จะกลายเป็นความทุกข์ไปสุขมากก็ทุกข์มากสุขน้อยก็ทุกข์น้อยให้รู้จักคิดให้รู้จักอยู่อยู่แบบไม่ทุกข์ เราต้องมาหัดทําใจเราให้เฉยให้ได้ถ้าเราทําใจให้เฉยไม่ได้เราก็ต้องไปรักไปชังแบบที่เราเป็นกันอยู่นี่แล้วก็ไปดีใจไปเสียใจกับสิ่งที่เราได้มาเสียไปนี่เป็นวิธีที่พวกเราหาความสุขกันหาความสุขด้วยความรักด้วยความรักสิ่งนั้นสิ่งนี้รักคนนั้นคนนี้ แล้วเราก็ไปเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้คนนั้นคนนี้มาให้ความสุขกับเราแล้วเดี๋ยวพอสิ่งนั้นสิ่งนี้คนนั้นคนนี้เขาไม่ให้ความสุขกับเราความสุขก็หายไปความทุกข์ก็มาก็มาแทนที่